ถ่ายรูปบนสะพานลอยให้ได้ไฟเป็นเส้นแบบนี้ คลิปนี้จะถ่ายจากมือถือนะครับ ไปเดี๋ยวทำให้ดู ใช้โหมดถ่ายรูปธรรมดาไม่ได้ใช้ภาพถ่ายบุคคลนะครับวันนี้ เปิด Live Mode ที่ด้านบนแล้วเปลี่ยนไปใช้เลนส์ซูมคูณสามกดวัดแสงล็อกโฟกัสที่กลางภาพแล้วหรี่แสงลง พยายามหาจังหวะที่รถขับเร็วและเคลื่อนตัวไปข้างหน้านะครับ กดถ่ายรูปไว้สัก สามสี่ รูปหลังจากนั้นเราไปแต่งรูปกันครับ เมื่อได้รูปที่ต้องการแล้วกดเปิดไลฟ์ที่ด้านบน หลังจากนั้นให้เราเลือก Long Exposure หรือเปิดรับแสงแบบนานครับ รอประมวลผลสักครู่เราจะได้รูปแบบนี้ ขั้นตอนต่อไปเราไปกดแต่งสีในรูปกันนะครับ เพื่อนๆเลือกที่ Edit หรือแก้ไข เปิดรับแสงผมบวกเพิ่ม หนึ่งร้อย แสงไฟรอบๆผมใช้ลบหนึ่งร้อย ไฮไลท์ผมเลือกลบหนึ่งร้อย เงาผมบวกขึ้น ยี่สิบ ความต่างระดับสีบวกขึ้น ยี่สิบห้า ความสว่างบวกขึ้น สามสิบ จุดดำบวกขึ้น ยี่สิบ ความอิ่มสีบวกขึ้น สิบห้า ผมเพิ่มความคมชัดบวกขึ้นเล็กน้อยเป็น สิบห้า ขอบดำรอบๆผมปรับบวกขึ้น สิบห้า ขั้นตอนสุดท้ายกลับมาปรับแสงไฟรอบๆให้เหลือศูนย์นะครับใช้ฟิลเตอร์แบบ Vivid หรือแจ่มใสและนี่คือรูปที่ได้ ความรู้ดีๆมีเยอะแยะ ชอบไหมล่ะ กดหัวใจกดติดตาม ไป